สามสาเหตุที่สรรพากรรับรู้รายได้คุณนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ทำธุรกิจคุณสงสัยไหมคะว่าทำไมอ่ะสรรพากรอ่ะถึงรู้รายได้คุณนะคะ คลิปนี้มีคำตอบให้คุณค่ะ ข้อหนึ่งสรรพากรเขาจะมีเรื่องของ web scraping ซึ่งเป็นเว็บไซต์อะค่ะที่สามารถอะค่ะดูดข้อมูลของคนที่ค้าขายออนไลน์ต่างๆ พวกนี้ที่คุณมีเว็บแล้วคุณมีราคา มีรูปภาพมีสินค้าชัดเจนแบบนี้ค่ะเขาสามารถใช้ตัวนี้นะ มาดูดข้อมูลของคุณได้ และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมวันนี้มันถึงมีการตรวจสอบภาษีย้อนหลังจากข้อมูลที่เขามีเนี่ยแหละค่ะ ข้อสอง ถ้าวันนี้ค่ะ คุณเองนะคะค้าขายดีมากแต่คุณอยู่นอกระบบภาษี แล้วปรากฏว่าร้านค้าข้างๆคุณนะคะเขาก็ขายสินค้าเหมือนคุณเลย แต่เขาอยู่ในระบบภาษีและเขาก็อาจจะจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มด้วย เขาเห็นนะคะว่าคู่แข่งทางการค้าเนี่ยอยู่นอกระบบภาษีก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่เขาสามารถที่จะแจ้งเบาะแสให้กับทางกรมสรรพากรรับรู้รับทราบ และนี่ก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้สรรพากรรับรู้รายได้ของคุณ คุณเชื่อไหมคะบางครั้งอะค่ะผู้หวังดีต่างๆ พวกนี้ค่ะเขาจะเข้าไปติดต่อกับคุณอะเหมือนเขาสั่งซื้อสินค้าคุณโน่นนี่นั่นแคปทุกอย่างโน่นนี่นั่นส่งข้อมูลของคุณนะคะ ให้กับทางกรมสรรพากรหมดเลย โดยที่สรรพากรไม่ได้ทำอะไรนะสรรพากรอยู่เฉยๆแต่ผู้หวังดีค่ะแจ้งรายได้ให้กับสรรพากรรับรู้รับทราบ มันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้สรรพากรเข้ามาตรวจสอบภาษีในกิจการของร้านค้าคุณค่ะ และข้อสามเรื่องของธุรกรรมทางการเงินหรือภาษี e-payment ซึ่งเกิดจากการรับรายได้ของเราไม่ว่าจะเป็นแบงก์ non-bank e-wallet ทั้งหลายที่ถึงเกณฑ์นะคะก็จะถูกส่งข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากร ซึ่งถามว่าตัวผู้ประกอบการรู้ไหมคะ ไม่รู้ค่ะ แต่แบงก์รู้แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ครบถึง สามพัน ครั้ง ฉันต้องส่งข้อมูลให้กับสรรพากร เมื่อไหร่การรับรายได้ในฝั่งขารับของเรา มันถึง สี่ร้อย ครั้งและเกิน สอง ล้านบาทขึ้นไปแบงก์ non-bank e-wallet ทั้งหลายก็ต้องทำหน้าที่ค่ะในการส่งข้อมูลพวกนี้ให้ไปเก็บไว้ในระบบของกรมสรรพากรมากถึง สิบ ปี และนี่คือ สาม สาเหตุที่สรรพากรอาจจะรับรู้รายได้ของคุณได้ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระความรู้ดีๆ ก็สามารถติดตามได้นะคะ ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ สามารถกดติดตามได้ที่ แอท ไซน์ taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ